นะครับนี่ก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะทำด้ามเสียมก่อนนะครับ ด้ามเสียม ก่อน เดี๋ยว จะเอาไปขุด ขุดดินป้านคันนา ใจ สุดท้าย นะครับฟ้าก็ร้องอยู่นะครับ ฝนก็ยัง จะตกอยู่นะครับ นี้ระหว่างเตรียม เสียมไว้ ขุดคันนา ป้านคันนานะครับ แต่ว่าระหว่างเตรียมไว้เฉยๆยังไม่ได้ ป้านนะครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนมันก็จะตกมาใส่อยู่ ถ้าเราป้าน ตันน้ำแล้วน้ำก็ เอาคันนาไปตลอด นะครับ
โอ้ยฮ้อนเอาใช่เอาประมาณนี้แห้งฮ้อน
ฮะ
เอาประมาณนี้แห้งฮ้อนเหรอ
เออ ขนาด โลกยานะก็ยังโหนอยู่ว่า
โอ้ยไปดำเสียมพัด ติดยาวเขาลองกระดองเลย
เออบัด บัดเฮาเอาเฮาใส่ก้อนให้ยังตัด
โอ้ยฝนตกอีกแล้ว
เออฟ้าดังอยู่
ยังมีเหลืออยู่เนาะมันเนาะ
ฟ้าดังอยู่
อ๋อ
มืดอยู่ เมื่อมันจะตกสังลาเนาะ คือมีคอยเห็นป่ากันแล้วเนาะ มันมีคอยน้ำไม่คอยค้าง
น้ำไม่อยู่มันไม่อยู่
อืม มันหึนอยู่ภาษาเนาะ
จ้ามันก็ไปทั่วหมดแล้ว ทั้งขึ้นทั้งลงแล้ว ยืนโคตร จากเราไปทำงานเรา
อืม
จาก
<laughs> แต่เราอยู่แต่ เราอยู่แต่บ้านแกงนะ
เองเกาะบอก
อืม
ที่เราที่เราตากระจอมมันมี ที่เราตากระจอม แต่ว่าเป็นคุณทึก
อืมมันเหม็น
ไม่ว่าลาว
ไม่เหม็นหรอ
ไม่เคยมีเราตายว่าเรามาคุยสาว เนาะ
มี
เราไม่ได้มีเลยเนาะ
นะครับเราก็กั้นน้ำไว้อยู่นะครับ ว่าน้ำมันแห้งมากแล้ว นะครับฝนก็ตกอยู่นะครับวันนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ตกแรงนะครับตอนนี้ฟ้ายังร้องอยู่ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ กั้นน้ำไว้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็ฝนมันก็ เริ่มจะ ตกไม่มากแล้ว ครับเวลานี้ก็สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างก็จะได้เข้าไป นะครับนี่ก็ ถอนทั้งหญ้าด้วยนะครับแล้วก็กั้นน้ำไว้ก่อนนะครับ ลุงหวังไม่ได้เอาท่อใส่ นะครับ แล้วก็จะเอาท่อใส่ ระบายน้ำก่อน โอ้ยหอยก็ตัวใหญ่ๆนะครับโอ้ย นี่นะครับ หอยหอยนะครับเดี๋ยวลุงหวังเก็บเอาก่อน อึ๊บ ครับในก็ลุงหวังก็ กันน้ำไว้แล้วนะครับ ลุงหวังจำเป็นจะต้อง ขุดเอากอข้าวนะครับไปใส่ ถ้าไม่เอากอข้าวไปใส่มันก็ไม่อยู่ นะครับ นะครับแล้วก็ค่ำมืดแล้วนะครับเดี๋ยวลุงหวังก็จะเข้าไปก่อนนะครับ ดูฟ้ามืดเลยนะครับนู่น แต่ว่าฝนตกหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ